เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องติดต่อผู้จัดการแล้วมั้ง
เฮ้ยจวนเดี๋ยวน้องหัวม่วงเนี่ยมึงเคลียร์ด่วนเลยเพราะว่าแม่งไม่ผ่านเลยเนี่ยคือส่งไม่ได้อะเอาง่ายๆคือแบบ
อ้าว
คือลูกค้าหนีอะคือลูกค้าหนีอะ
ก็มดกัดเราเออ
คือมดกัดเขาลองสู้ๆให้กูฟังอะมึงว่าไง เออ บอกเขาด้วยทีหลังอะ มดกัดห่าเลยลองสู้ๆมึงติวดิด่วนเลย
ฮะ
อันนี้มีแก้ไหมครับอ่ะให้โอกาสอีกรอบหนึ่งคุณ
ก็มดกัดเราเออ
อ๋อคือมากับแฟนแล้วคือพูดไม่ได้ว่างั้น
ไม่ได้มากับแฟน
แล้วพี่เพิ่งรู้ว่าน้องรับงานแล้วเนี่ยโอ้โหติดตามมาตั้งนานรับงานซะงั้นโอ้
ไม่มี
งอม
โอ้ย มดกัดร้องเออ โอ้ยก็ได้อะ
โอเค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 
โอ้ย เจ็บจังเลย
อันนั้นมันมีดหรือเปล่าหนู
อ้าว
ไม่น่าใช่มดนะ
อะ
แล้วถ้าโดนปลาฉลามอะครับ
ปลาฉลามหนูร้องเป็น <laughs> หนูร้องนะจริงๆนะหนู้ร้องหนูร้องว่าแทงทำเหี้ยอะไร
โอ โอ้ อะฮะ
ฮะ
เฮ้ยเอ้า ทำไมเป็นคน
แล้วหนูร้องจริง
ทำไมเป็นคนหยาบคายขนาดนี้ครับพี่ไม่ค่อยสันทัดกับพวกผู้หญิงหยาบคายนะน้องรู้หรือเปล่าเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าแต่ ไม่รู้ค่ะเพราะว่าพี่ไม่เคยบอก
พี่ไม่เคยหยาบคายใส่หนูนะเอาจริงๆอะ
ก็หนูไม่ได้บอกหนูแค่บอกว่าหนูร้องเหมือนกันหนูร้องว่าพี่แทงทำเหี้ยอะไร
ร้องอะไรร้องอะไรเนี่ยร้องอะไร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 หืม
ไม่แต่ว่าหนูแค่เดินไปหาพี่เขาก็แทงหนูแล้วอ่ะ
หืม หืมร้องอะไรจ๊ะ
ไม่แต่ว่าตอนนั้นน่ะหนูแค่เดินไป
ทำดีๆบอสทำดี
ต้ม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 เดินไป
โอ้โห แป๊บนึงขอออกจากเลนก่อน เขาไม่คุยแล้วนะโอเคเราได้คุยต่อว่าไงครับว่าไง
ๆบอส อ่าไม่มีนะครับบอสก็ถามไม่เฉยว่าสบายตัวไหมวันนี้
สบายตัวอะไรผมเพิ่งมาสบายตัวอะไร
อ๋อโอเคครับ
ผมไม่ทำอะไรเลยสบายตัวคือ
หมายถึงพักผ่อนเต็มที่ไหมครับวันนี้
อ๋อก็เต็มที่ครับนอนตั้งแต่เที่ยงคืนยันเที่ยงวันนะครับเต็มที่ไหม
ดีมากครับบอสพักผ่อนเยอะๆครับ
อืม
ก็
น้องคิวกูเริ่ม
จากที่ผมได้ข่าวนะครับบอสจากเรื่องที่เราคุยกันก็คือไอ้เรื่องที่มีใครไปติดอะไรเงี้ยก็จากที่ผมได้ยินตอนนี้คือมี
น้องคิวกูเริ่มแต่งตัวเสี่ยวขึ้นทุกวันแล้วเนี่ย อ่ะฮะ <laughs>
ได้มีพี่ยูครับ ที่เขาได้ยินมานะว่าอยู่แบบฟาร์มกับผู้หญิงแบบอยู่ตลอด
อะไรนะครับ
แต่ผมไม่มีคนบอกมานะครับบอกพี่ยูแต่ผมก็ยังไม่ได้ไปมีหลักฐานอะไรนะแต่นี่ได้ยินมาเฉยๆครับบอส
มีเลข89ไหมครับตอนนี้
อะไรนะบอส
มีเลขอะไรบ้างครับที่เหลือเนี่ยเลข
หมายถึงเลขอะไรครับบอส
<laughs>
ถึงพี่ยูครับที่ตอนนี้น่าจะ เข้าข่ายครับเพราะฟาร์มทั้งวันกับ
เอาดีๆใช่เหรอครับนี่เขาโดนไป3 ล้านเขายังไม่เข็ดอีกเหรอ
ใช่ครับที่น้องๆพูด
ฮะ เก่าจัดเลยนะฮะ
ก็ต้องรอ อ๋อก็ต้องรอไปเช็คอีกทีครับ
ฮะน้องยูเป็ดเนี่ย
ดู
นะ
ครับ
ทำทรงเหมือนน้องคิวเลยนะ
อ่ะผมไม่มีครับวันนี้ไม่มีนะ
พวกแบบ พวกมีรอยร้าวมีรอยแผลอะ
ผมรู้สึกผิดแล้วก็
นะ
ปรับตัวอยู่ตลอดครับ
โอ้โหรู้สึกผิดรู้สึกผิดโอ้โหรู้สึกผิดกูจะอ้วก รู้สึกผิด กูอยากจะอ้วก
ครับก็ประมาณนี้ครับเรื่องที่
You was all mine. I be all in. If I took the clean route, bank accounts got cleaned out. We'll still be a wall riding with the mops trying to wipe the block down.
มาลาลา
50 rounds on the bottom of that Glock, standing in front of mom's house.
หนูเข้าแก๊งนั้นดี ไหมอ่ะ
Steady screaming gang life, knowing my time coming round. If I say how I feel, would you really listen?
พี่มา ลาลามูเตโย
If you was all mine, I'd be all in. If I say how I feel, would you really listen? It was all mine, all in.
Ooh, girl, I like you. I do. I wanna be a friend, go shopping in a Benz. I like you. I do. I hit you in a lane, can you fit me in your plans?
Yeah,
I like
ah, yeah, I do. I like you, I do.
Oh, girl, I know you only like it fancy. So I pull up in that Maybach candy. Yeah, your boyfriend will never understand me. 'Cause I'm about to pull this girl like a hammy.
ครับบอส
เย้อะไรน้องคิวอะไรว่าไง
บอส ครับไม่มีอะไรครับ
ว่าไงอะไร
แล้ว
อะไร
อย่างเรื่องเมื่อวานครับบอสได้แบบ บอสคิดไงบ้างเรื่องโปโลตอนนี้
อะไรนะครับ
คิดยังไงบ้างครับเรื่องโปโลตอนนี้สำหรับบอส
เรื่องมันเหรอทำไมอะมันมีอะไรอะ
หมายถึงว่าแบบบอสโกรธน้องมันอยู่ไหมหรือว่าอะไรเงี้ยครับแค่อยากรู้เฉย แบบก็รอให้มันปรับตัวหรือยังไงหรือเปล่า
เหรอครับ มีทำอะไรคนเดียว
ครับ
ฮะ ขออีกทีคือสวัสดีครับ
ครับ
ใครครับเนี่ยอันนี้ใครอ่ะ
Little tip, little lady, hit PCH 180. Yeah, I've been thinking lately that I need someone to save me. Now that I'm famous, I got hoes all around me. But I need a good girl, I need someone to ground me. So please be true, don't fuck around with me.
โอ้โห
I need someone to share this heart with me. Feel you up and run it back again. Oh, girl, I like you, I do.
เออว่าไงเอาน้องคิวอ่าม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 าว่าไงว่าไงครับว่าไง
ครับก็จะเรื่องน้องแหละครับบอสว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เรื่องเมื่อวานเกิดขึ้น
อ๋อเป็นไงครับไม่ได้เป็นไงก็
ผ่านไปวัน
เฉยๆผมชิวๆไม่คิดอะไร
ก็อย่างน้องเราก็ยังแบบไม่กล้าเจอบอสไงตอนเนี้ยบอสก็ไม่ได้มา airdrop อะไรเงี้ยอย่างที่บอสบอกนะครับทำตามที่บอก
อ๋อ
ครับผม ก็เลยแบบมาบอกว่าเอ้ยมาหาบอสไหมบอกว่าไม่กล้ามาเจออะไรอย่างเงี้ยครับบอส ก็เลยอยากรู้ว่าบอสแบบ
อ๋อเรื่องของมันเลยครับถ้าไม่กล้าไปเจอเรื่องของมัน
ว่าจริงๆก็ควรให้ ผมน่าจะให้น้องมันมาหาบอสน่าจะดี
นี่หรือเปล่าที่ว่าพี่อ่ะ
ทักทาย
อ่ะ
มา
ใช่คนนี้มะ
ใครอ่ะ
ใช่คนที่ว่าพี่หรือเปล่า
ไม่รู้ใครอ่ะ
อะไรครับวันนี้
อื้อหือ
อะ
ใครครับอุ้มใครมา
ใช่คนที่ว่าพี่ป่ะ คนเนี้ย
อื้อหือได้สัตว์
ไม่รู้อยู่ๆน้องมันก็มาใช่อ่ะใครอ่ะ
ไม่คุ้นเหรอ
ใครครับใครอุ้มใครมาครับ
เอา อุ้มคนสวยมา
ชื่ออะไรครับ
พี่
อ่ะ
ฮะพี่
ชื่ออะไรครับข้างบน
ชื่อคิต้าครับชื่อคิต้า
พี่คิตต้าสวยไหม
เออ เยี่ยตังอ่ะ
ต้าไหนครับ
คิต้า คิต้าไม่มีนามสกุลครับชื่อคิต้าเฉย
อ๋อ
ปะ
นะ
ใช่ไหมครับบอสอันนี้เมื่อกี้
เสียง โอ้
อะไรนะครับ
ผู้หญิงหัวสีชมพูครับใช่หรือเปล่า คนเมื่อวานครับหรือเปล่า แต่ผมไม่ชัวร์นะอันนี้ผมไม่ชัวร์ผมจำเสียงไม่ค่อยได้
ยุทธาถีอะ
แล้วเหมือนอะไรเขามาบอกว่าเราว่าอะไรอะไรนะ
นะ แล้วผมเนี่ยยุทธาถี เปลี่ยนโมเดลลำโพงใหม่เหรอ
มาละ ตุ้ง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 
อันนี้มันเป็นทุกคนเลยป่ะพี่หรือว่า
ไม่